ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็มาเจอกันเป็นคลิปที่สามนะคลิปที่สาม ก็ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนสักหน่อยนะเดี๋ยวแอดจะติดแดงเนาะ เดี๋ยวแอดจะติดแดงนะครับ ก็คำเตือนนะไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะด้วยความปรารถนาดีจากช่อง เอช chaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาทำ ก็จะมาทำปักหลักสิบล่างนะครับปักหลักสิบล่าง ชนสองสูตรนะครับ ไอ้ปักหลักสิบบนนะครับแอดพูดผิดนะครับ ปักหลักสิบบนนะครับชนสองสูตรนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เราก็จะเริ่มตั้งแต่งวด ที่ออก สามศูนย์เก้าเนาะสามศูนย์เก้า สามศูนย์เก้าสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งได้สองหนึ่งศูนย์ครับ สูตรที่หนึ่ง สองหนึ่งศูนย์ครับ ก็สูตรที่สองนะครับ ได้ศูนย์หนึ่งสองนะครับ ก็ชนกันที่ ศูนย์หนึ่งสอง เนี่ยมาดูผลออกนะครับ สามศูนย์เก้านะครับ สามศูนย์เก้าแปดเจ็ดนะครับงวดนั้น เข้าไปที่หลักสิบบนนะครับหลักสิบบน ชนสองศูนย์แล้วมานะครับชนสองศูนย์แล้วมา ก็งวดถัดไปนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ ได้หกห้าสี่นะครับหกห้าสี่ ก็สูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองได้สี่ห้าหกนะครับสี่ห้าหก ก็ชนกันที่ สี่ห้า หกนะครับ ก็มาดูผลที่ออกนะครับ สามห้าสองนะครับ ล่างสองศูนย์นะครับ ก็หลักสิบบนก็เข้ามาที่ห้านะครับเข้าไปที่ห้าเนาะ เข้าไปที่ห้านะครับ ก็มางวดถัดไปนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับได้เก้าแปดเจ็ดนะครับเก้าแปดเจ็ด ก็สูตรที่สองนะครับ ได้แปด เก้าศูนย์นะครับ วันนี้ชนกันที่ แปดกับเก้านะแปดกับเก้า หลักหลักสิบบนนะครับ หลักสิบบน ออก สามเก้าสองนะครับ ศูนย์หกนะครับศูนย์หก ศูนย์หก ก็งวดถัดไปนะครับงวดถัดไปกันเลยนะครับ สูตรที่หนึ่งทำได้สี่ สามสองนะครับ ก็สูตรที่สองนะครับ ได้สามสี่ห้านะครับ ชนที่ สามกับสี่นะครับสามกับสี่ สี่หกนะครับเก้าหนึ่ง ก็เข้าไปที่สี่นะครับเข้าไปที่สี่ เข้าไปที่สี่ ก็งวดถัดไปกันเลยนะครับ สูตรที่หนึ่งได้สองหนึ่งศูนย์ครับ สูตรที่สองได้ เก้าศูนย์หนึ่ง วันนี้ชน ที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับ เรามาดูผลออกนะครับ สามสองสี่ สองหกนะครับ ก็วันนี้ชนไม่มานะครับวันนี้หลุดเนาะหลุดก็หลุดนะครับแต่ว่าหลักสิบยังเข้าดีอยู่เหมือนเดิมนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่ง ก็มาดูงวดถัดไปกันเลยนะครับ สูตรที่หนึ่งได้ห้าสี่สามนะครับห้าสี่สามสูตรที่สองนะครับ ได้ห้า หก เจ็ดนะครับ วันนี้ชนไปที่ห้านะครับชนไปที่ห้า ตัวเดียวเลยนะครับ แปดห้าสองนะครับล่างห้าศูนย์นะครับ ก็เข้าไปที่ห้าเนาะ ในตำแหน่งหลักสิบบนนะครับหลักสิบบน ก็งวดถัดไปนะครับงวดถัดไป ได้สูตรที่หนึ่งได้แปดเจ็ดหกนะครับก็สูตรที่สองนะครับ หกเจ็ด แปดนะครับหกเจ็ดแปด ชนที่ หกเจ็ดแปดครับ ออกนะครับแปดหกห้านะครับ หกสามนะครับ ก็เข้าไปที่ตำแหน่งหกหลักสิบบน ก็เข้าอีกแล้วนะครับเข้าอีกแล้ว ก็มาดูงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วเนาะ เจ็ด หกห้านะครับ สูตรที่สองนะครับ สามสี่ห้านะครับ ชน ที่ห้าครับ ชนที่ห้านะครับออก สามห้าหก ล่างออกสามหนึ่งนะครับ สามหนึ่ง ก็มาดูวันนี้กันเลยนะมาดูวันนี้กันเลยเนาะ ได้ สี่สามสองนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ ก็สูตรที่สองนะครับ สองสามสี่นะครับ นี่ชน ที่สองสาม สี่นะครับ ก็ รอผลนะครับสิบหกทับเก้าทับหกแปดนะครับทับหกแปด ก็รอผลนะครับ ลืม ลงให้วันที่นะครับ เดี๋ยวว่าแอดเมคหลังหวยออกลงให้ นี่วันนี้วันที่เจ็ดนะครับเจ็ด เจ็ดทับ เก้าทับหกแปดนะครับ เดี๋ยวแม่นหลังหวยออกนะครับ เราก็ save save ไว้ก่อนนะครับ วันนี้ก็เข้าไปที่ตำแหน่งหลักศูนย์นะครับ ตำแหน่งหลักสิบบนนะครับ วันนี้ก็เข้าไปที่ห้านะครับ ตำแหน่งหลักสิบบนนะครับ วันนี้ก็เข้าไปที่เก้านะครับตำแหน่งหลักสิบบนนะครับ วันนี้ก็เข้าไปที่สี่นะครับตำแหน่งหลักสิบบนนะครับวันนี้หลุดนะครับ แต่ว่ามาเข้าอยู่นะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ ยังเข้าอยู่นะครับ วันนี้ก็ ห้าออกห้าสองนะครับ วันนี้ หกห้านะครับเข้าไปที่หกนะครับตำแหน่งหลักสิบบนนะครับ วันนี้ก็เข้าไปที่ห้านะครับตำแหน่งหลักสิบบนนะครับ วันนี้สองสามสี่นะครับสองสามสี่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับจะทำอะไรต่อนะครับ ก็รอติดตามรับชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครสนใจผลิตภัณฑ์ของช่องก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ใครสมัครสมาชิกช่องก็กดเข้าไปที่หน้าช่องได้นะครับ ใครสนับสนุนช่องก็มีหมวด Super Thanks อยู่ฝั่งขวามือนะครับกดเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ